วันนี้เรามาดูนะคะ พี่ม้านะคะ พี่ม้าตัวนี้นะคะ จะเดินชนพี่เดอะฮัคหรือเปล่า ปลายทางอยู่ทางนู้นนะคะ พี่เดอะฮัคค่ะ นี่ ยืนตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ เอาแล้ว หมอม้าคึกคักนะคะหมอม้าคึกคัก นี่ ดูก่อน สับขาไวมากนะคะ วันนี้เรามาดูพี่ม้านะคะ การแข่งขันนะคะ ของพี่ม้านะคะ คือสามรอบนะคะ ว่าพี่ม้ากับพี่เดอะฮัคเนี่ย ใครจะชนะนะคะ ถ้าพี่ม้าเดินชนพี่เดอะฮัคล้มแสดงว่าพี่ม้าชนะ แต่ถ้าพี่ม้าเดินชนพี่เดอะฮัคไม่ได้แสดงว่าพี่เดอะฮัคชนะนะคะ ดูกัน โอ้พี่ม้าพี่ม้า อืม เราน่ะเดินไม่ตรงตลอดเลยเราน่ะ ไม่รู้เป็นดีดอะไรมา ตึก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  เอาโห จะถึงแล้ว นี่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  โอ้โห ดูท่าไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ล้มนะคะ รอบที่หนึ่งนะคะ พี่เดอะฮัคชนะนะคะ พี่ม้าลายแพ้ มามา พี่ม้าลายนี่เดินไม่ค่อยตรงทางเลย อ่ะ มาดูต่อ นี่ อ่า อ่าโห ไม่รู้เราดีดอะไรมาเดินไม่ตรงทางตลอดเลยเนี่ยเรา เราน่ะ เราน่ะ เดินไม่ตรงทางตลอดเลยเราน่ะ โอ้โห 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 เหมือนจะเดินเป๋ตลอด ไม่รู้ว่าไปเมาอะไรมาเหมือนกันนะเนี่ย อ่า พี่ม้ามา พี่ฮักรออยู่ อ่าแน่ เดินไม่ตรงอีกแล้ว อือหือเอาเอารอบนี้ชนไหม รอบนี้ชนไหม ตึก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  โอ้ นอกจากจะไม่ชนแล้ว พี่ม้ายังเดินลงข้างทางต่างหาก ไม่รู้ไปเมาอะไรมา อ่า รอบนี้พี่เดอะฮัค เป็นผู้ชนะ เย้ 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 โอ้โห พี่เดอะฮัคแบบสะใจมากเลย พี่ม้า พี่ม้าทำไมแพ้ตลอดเลย ไปดูอีกรอบนึงนะ อ่า มา โอ้โห เราเน่ะเดินไม่ตรงตลอดเลยเราน่ะ ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห เดินซ้ายเดินขวาปีซ้ายปีขวา โอ้โห ดูท่าแล้ว น้องๆ น่าจะเดาถูกนะว่าเดิน รอบนี้ไม่รู้ว่าพี่ม้าจะแพ้หรือจะชนะ โอ้โห โอ้โห เอารอบนี้ พี่ฮักเดอะฮักชนะอีกแล้ว โย่โห พี่เดอะฮักแบบ โอ้โห เรานะเดินไม่ตรงอ่ะ รอบนี้นะคะ พี่เดอะฮักนะคะ เป็นผู้ชนะไปแล้วนะคะ พี่ม้า พี่ม้าแพ้ พี่ม้าแพ้ไปแล้ว พี่เดอะฮักเป็นผู้ชนะนะคะ สามรอบติดเลย พี่เดอะฮักชนะนะคะ อยู่เฉยๆก็ชนะนะคะ พี่เดอะฮักบอก เย้ ข้าเป็นผู้ชนะ <laughs> นี่พี่ม้า พี่ม้าเสียงดีเฉยๆแต่ร้อง ร้องดีมากเลยนะ แต่ไม่ชนะเลยเราน่ะ วันนี้นะคะ ติดตามชม กันตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย